สวัสดีครับ คุณผู้ชมได้เวลามาติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงอย่างหลากหลายและสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง เอ็น บี ที ในเวลาเดิมดีๆแบบนี้แล้วนะครับวันนี้รายการของเราก็ยังมีเรื่องของคอนเสิร์ตการกุศลรางวัลดีๆและข่าวดีสำหรับศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันจากรั้วจามจุรีรวมถึงยังมีตัวอย่างเรื่องย่อของภาพยนตร์ใหม่ที่เข้าฉายในสัปดาห์นี้กันด้วยครับ แต่สำหรับข่าวแรกเนี่ยไปเริ่มที่เรื่องของคอนเสิร์ตการกุศลในรูปแบบออนไลน์ที่มูลนิธิ Miracle of Life ร่วมกับสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นเพื่อหาทุนทรัพย์ไปช่วยเหลือสวัสดิการสมาชิกศิลปินที่เจ็บป่วยอย่างคอนเสิร์ตด้วยใจที่จะมีขึ้นในต้นเดือนหน้าครับ
รู้ไหม ใครก็คอยเฝ้าฝัน คิดถึงเจ้าทุกวัน แจ่มจันทร์เจ้าไม่กลับมา
เปิดมูลนิธิ Miracle of Life ให้ศิลปินนักร้องนักดนตรีลูกกรุงรุ่นใหญ่หนึ่งในสมาชิกผู้ก่อตั้งวงดนตรีระดับตำนานของไทย The Impossible ได้โชว์เสียงร้องนุ่มๆในเพลงสิ้นกลิ่นดินให้พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนได้ฟังกันในงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตการกุศลออนไลน์ที่มีชื่อว่าด้วยใจโดยสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อหาทุนทรัพย์ช่วยเหลือสวัสดิการสมาชิกศิลปินที่เจ็บป่วยและเสียชีวิตซึ่งก็จะมีศิลปินนักร้องน้ำเสียงคุณภาพของไทยหลากรุ่นหลายวัยไปร่วมสลับสับเปลี่ยนขึ้นมอบความสุขมากมายกว่า สี่สิบ บทเพลงนำโดย สาม ศิลปินแห่งชาติอย่างจอมยุทธขลุ่ยไทยอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีนักร้องรุ่นใหญ่อารมณ์ดีแม่เมาสุดาชื่นบานรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสนักร้องเพลงไทยสากลรางวัลพระราชทานแผ่นเสียงทองคำและอีกหลายหลายท่านทั้งสารวณีโพธิเทศนักแซกโซโฟนแจ๊สชาวไทยเทวันทรัพย์แสนยากรและศิลปินจากรายการ The Golden Song ทั้งแอคโชคชัยแชมป์ซีซั่นหนึ่งผิงผิงแชมป์ซีซั่นสองและโตโต้ธนเดชรองแชมป์ซีซั่นสองโดยคุณผู้ชมที่สนใจก็รับชมกันได้ทาง live streaming ผ่าน สอง ช่องทาง คือเพจ Facebook และ YouTube Live สมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในวันเสาร์ที่ สาม เมษายน ตั้งแต่บ่าย สามโมงถึง หนึ่งทุ่ม ส่วนใครสนใจจะบริจาคเงินบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงเทพ เลขที่บัญชี หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด หก สี่ สอง ชื่อบัญชีสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือติดต่อสอบถามเบอร์โทรศัพท์สมาคมดนตรี ศูนย์ สอง หก หก แปด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ ค่ะ
และจากคอนเสิร์ตการกุศลดีๆเราเปลี่ยนไปที่ข่าวดีสำหรับศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันจากรั้วจามจุรีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกันบ้างนะครับกับงาน หนึ่งร้อยสี่ ปีจุฬาอยู่ไหนก็คืนเหย้าได้ครับ
ไม่ว่าจะรุ่นไหนรหัสอะไร อยู่ที่ไหนทำอะไรก็ไม่ใช่ปัญหา ขอแค่มีเลือดชมพูฟ้า ศิษย์เก่าแห่งรั้วจามจุรีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็สามารถเข้าไปมีส่วนร่วมพบปะสังสรรค์คุยกันตามประสาพี่ๆน้องๆ อีกทั้งยังเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันสำหรับงานดีๆที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น อย่าง หนึ่งร้อยสี่ ปีจุฬาอยู่ไหนก็คืนเหย้าได้ ซึ่งจะจัดยาวนานถึง หนึ่ง เดือน คือระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ถึง ยี่สิบสี่ เมษายน จากเดิมจะจัดงานเพียงแค่วันเดียว คือวันสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ยี่สิบหก มีนาคม นอกจากนั้นความพิเศษของปีนี้ก็คือจะจัดงานในรูปแบบออนไลน์ เพื่อปรับให้เข้ากับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ผ่านเพจ Facebook จุฬาอารัมนาย และจุฬาลงกรณ์ University พร้อมตารางกิจกรรมแบบอัดแน่น ไม่ว่าจะเป็นการชวนให้ได้ร่วมการบริจาคเงินสนับสนุน การพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ในโครงการวัคซีนเพื่อคนไทย โดยมูลนิธิ ซี ยู Enterprise หลากหลายรูปแบบ อย่างเช่น ซี YouTube Charity Concert การแข่งขัน eSport อาร์ โอ บี จุฬา Alumni Charity Tournament สองพันยี่สิบเอ็ด และยังมีจุฬา Alumni Talk เพื่อสร้างแรงบันดาลใจดีๆให้กับคนรุ่นใหม่ นอกจากนี้รายการ ซี YouTube ของเรายังจับมือกับ ซี ยู Band ผลิตรายการตอนพิเศษ Reunion รวมเหล่านักร้องนักดนตรี ห้า Generation หมุนเวียนขับกล่อมชาวจามจุรีกันอย่างจุใจตลอดทั้งเดือนอีกด้วย รวมถึงอีกหนึ่งความพิเศษที่ไม่พูดถึงไม่ได้ ก็ต้องการนำแผ่นเสียงชุดมหาจุฬาลงกรณ์ที่เคยจัดทำขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ในโอกาสที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครบ ห้าสิบ ปีแห่งการสถาปนา รวมเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเพลงประจำมหาวิทยาลัย สิบสอง บทเพลง ซึ่งบรรเลงโดยวงดนตรีอสวันศุกร์กลับมาทำใหม่อีกครั้ง ปรับแต่งเสียงให้สมบูรณ์ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่จากประเทศญี่ปุ่น มีเพียง หกร้อย แผ่นเท่านั้น เพื่อให้น้องพี่ชาวจุฬาได้ซื้อเก็บไว้เป็นที่ระลึก โดยติดตามรายละเอียดได้ที่เพจจุฬาอารามนายค่ะ
ปิดท้ายข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงกันด้วยงานประกาศผล และมอบรางวัลดีๆให้กับเน็ตไอดอลที่มีความคิดสร้างสรรค์โดยแพลตฟอร์มออนไลน์ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างโตอินหรือ TikTok เวอร์ชันจีนกับงาน Thai Chinese Black Gold โตอิน Contest ไทยฮิตจีนฮอต สองพันยี่สิบ ครับ
จัดงานประกาศผลและมอบรางวัลให้กับเหล่าเน็ตไอดอลที่มีความคิดสร้างสรรค์จากการส่งผลงานเข้าร่วมประกวดผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มีความนิยมสูงสุดของแดนมังกรประเทศจีน อย่างแอปพลิเคชันโต่วอินหรือ TikTok China อย่าง Thai Chinese Black Gold โต่วอิน Contest ไทยฮิตจีนฮอต สองพั พันยี่สิบ ภายใต้แนวคิดความเป็นไทย และการนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทย เพื่อเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียง ประชาสัมพันธ์ พร้อมส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศ ให้เป็นที่รู้จักของเหล่านักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากประเทศจีน สอดคล้องกับแนวคิดการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากเหล่าเน็ตไอดอลหลายร้อย account ที่ส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดครั้งนี้ ก่อนที่คณะกรรมการจะคัดเลือกเหลือเพียง สิบ ผลงานสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบตัดสิน ชิงเงินรางวัลรวมกว่า สองแสน บาท และก้าวเข้าสู่การเป็นเน็ตไอดอลที่ประเทศจีน โดยผลงานที่ชนะใจกรรมการ คว้ารางวัลชนะเลิศไปครองได้สำเร็จ ก็ตกเป็นของนักศึกษาสาวจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ เจ้าของยอดวิวกว่าล้านวิว อย่างน้องนุชวริศราเซอร์ประยูนคว้าไป ขณะที่อันดับสองตกเป็นของสาวน้อยวัย สิบเจ็ด ปี ที่โด่งดังในวงการ ติ๊กต็อก มีผู้ติดตามกว่า สี่ ล้านคน อย่างคาริสเจนสมิธคว้าไปครอง และอันดับสามก็ตกเป็นของสองสาวฝาแฝดคู่พี่น้องสุดน่ารัก เขมาปภากับเขมลึปภาศึกสงครามคว้าไปค่ะ
的波涛，也从不在梦里飘摇。在月光的照耀，那才想起他的好，朱砂痣就难。
มาถึงช่วงที่คอหนังทั้งหลายรอกันอยู่แล้วครับกับช่วงหนังใหม่สุดสัปดาห์และตอนนี้ Mister Movie อยู่ตรงนี้แล้วคอยอัปเดตภาพยนตร์ใหม่ที่เข้าฉายในสัปดาห์นี้กันสวัสดีคุณนัทด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณอิฐ สวัสดีครับคุณผู้ชม
คุณนัทครับสัปดาห์นี้นี่มีหนังใหม่เรื่องอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างครับ
เท่ากับสัปดาห์ที่ผ่านๆมาเลยครับคุณอิฐเพียงสามเรื่องเท่านั้น แต่ว่าในสัปดาห์นี้นะครับมีภาพยนตร์กระแสแรงจากบ้านเราเข้าฉายให้ได้ชมกันด้วยครับ
น่าจะเป็นภาพยนตร์แนว comedy reality โปรเจกต์ใหม่ของคุณพ่อลูกสี่ครับอย่างพี่เปิ้ลนาคอนที่เข้าฉายไปเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ โดยในครั้งนี้นะครับก็เป็นการกลับมาสร้างความฮาครั้งใหม่ ในชื่อว่าห้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้องครับ
ซึ่งก็เป็นภาพยนตร์ที่ไม่มีบทไม่มีสคริปต์ มีแต่แผนการสร้างความฮาและเสียงหัวเราะให้กับคุณผู้ชม ในสถานการณ์ต่างๆ ที่เหล่าศิลปิน ดาราและพิธีกรต้องไปพบเจอ ที่ก็ได้ไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปรุ่นใหม่ไฟแรง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ไปร่วมสร้างปรากฏการณ์ห้าวเป้งครั้งใหม่ พร้อมๆกับการหลอกซุปตาตัวเป้ง ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรหน้าหล่อ กันกันตถาวร พิธีกรฝีปากกล้าน้าเน็กเกตเศรษฐสวัสดิ์แจ็คแฟนฉัน อย่างโอม อย่างกู ให้ไปเป็นเหยื่อในความสนุกครั้งนี้อีกด้วยครับ
ซึ่งในเรื่องนี้นะครับก็ยังได้ผู้กำกับมากฝีมือคนเดิมอย่างเป้นฤบดีมานั่งแท่นสั่งการแกล้งปฏิบัติการแกล้งเหล่าศิลปินดาราคนบันเทิงกันอย่างสนุกสนานเลยครับ
แค่เห็นตัวอย่างครับบอกได้เลยน่าชมแล้วก็น่าสนุกเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ก็การันตีผลงานกันได้เลยนะครับหลังจากครั้งที่แล้วเคยสร้างความฮาเมื่อ สิบสอง ปีก่อนในสารแหน่เฮาเป้งซึ่งในครั้งนี้นะครับนอกจากจะเรียกเสียงหัวเราะแล้วคนที่ไปชมกันมายังบอกว่าเป็นหนังสารคดีของวงไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปอีกด้วยครับ
เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนคลับของน้องๆบอกได้เลยห้ามพลาดเลยนะครับทีนี้ไปกันอีกที่สองเรื่องที่เหลือดีกว่าครับ
ได้เลยครับก็มีภาพยนตร์แนวแอคชั่นผจญภัยระทึกขวัญอย่างนักรบมฤตยูดำครับ
กับเรื่องราวของอดีตทหารผ่านศึกมากฝีมือที่มีภารกิจต้องนำกลุ่มผู้ลี้ภัยชาวอียิปต์ฝ่าทะเลทรายเพื่อไปยังพื้นที่ปลอดภัยแต่ภัยร้ายที่สุดกลับไม่ใช่แดดความร้อนหรือภาวะขาดน้ำแต่กลับเป็นกลุ่มทหารรับจ้างสุดอันตรายที่ต้องการจับตัวกลุ่มผู้ลี้ภัยเป็นตัวประกัน
ไมค์ไทสัน เมืองฉันอยู่ไหนทองอยู่ไหน ฮักทอจูเลียสบิยอนสัน The Mountain จากซีรีส์ Game of Thrones นักรบมฤตยูดำ
ครับ
เห็นนักแสดงนำเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าหน้าคุ้นๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ไหมครับก็มีทั้งอดีตนักมวยชื่อดังไมค์ไทสันและเดอะเมลเทนจากซีรีส์ชื่อดัง Game of Thrones ที่จะมาระเบิดความมันกันแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันเลยล่ะครับ
โอ้โหสนุกสุดๆแบบนี้ครับใครที่ชอบหนังแอคชั่นนี่ก็ไปชมกันได้ส่วนเรื่องสุดท้ายล่ะครับเป็นแนวไหนครับคุณนัท
ขอเปลี่ยนแนวกันบ้างนะครับเอาใจน้องๆหนูๆอย่างภาพยนตร์แอนิเมชันผจญภัยอย่างเฮยภูตแมวมหัศจรรย์ครับ
ซึ่งก็เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่จะมาสร้างความสนุกสนานน่ารักกันแบบครบรสที่จะช่วยให้คุณเข้าใจเรื่องราวต่างๆในชีวิตมากยิ่งขึ้นที่ก็สร้างรายได้มาแล้วกว่า
ถ้าคิดอย่างนี้ทีจะโดนดีแน่
หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทได้รับความนิยมอย่างถล่มทลายในประเทศจีนกับเรื่องราวของเฮยภูตแมวมหัศจรรย์ที่กำลังจะออกเดินทางเพื่อค้นหาเติมเต็มคุณค่าให้กับชีวิตครับ
แต่นี้ไป ที่นี่เป็นบ้านของเจ้า เฮ้ย ภูตแมวมหัศจรรย์
น่ารักนะครับเสียงเพราะใสเป็นอย่างมากเลยครับ
อันนี้หมายถึงเจ้าแมวเหมียวในเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
เออไม่ใช่เลยครับหมายถึงเสียงพากย์ของน้องอิงค์วรันธรนะครับกับบทบาทใหม่ในการให้เสียงภาษาไทยในภาพยนตร์เรื่องนี้ต่างหากครับคุณนัท
แหมอันนี้เห็นว่าจะไม่ได้เลยนะครับ
ครับ
ก็ครบแล้วนะครับทั้งสามเรื่องต่างแนวกันเลยครับคุณผู้ชมที่ชอบเรื่องไหนก็ไปเลือกชมกันได้เลยนะครับส่วนสัปดาห์หน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไรแนวไหนอย่าลืมกลับมาติดตามในทุกวันศุกร์แบบนี้กับช่วงหนังใหม่สุดสัปดาห์นะครับ
ใช่แล้วครับแต่ว่าตอนนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วนะกลับมาพบกับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง เอ็น บี ที ได้ใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปพร้อมกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ